สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์รุ่น Samsung Galaxy อะไรเนี่ย คอเหรอ ไม่รู้อะไรเหมือนกันแหละ อ่านไม่ออกครับ เราจะมาดูดูนะครับ มีนี่ครับ คู่มือ ดูแกะดูได้ครับ แกะดูได้ นี่คู่มือแกะดูได้นะครับ นี่ครับ คู่มือ Samsung นะครับ คู่มือการเริ่มต้นใช้งานแบบด่วนนะครับ เคสครับ ดูเคสกับตัวโทรศัพท์ไม่รู้มันแตกต่างกันไหมครับ ดูแถม power bank ด้วยนะครับ ซื้อใหม่ๆเมื่อกี้หมื่นห้านะครับ ดูอะไรมาประกอบเขาซื้อมาให้ประกอบใหม่ เราจะประกอบให้ดูนะครับ ดูตัวโทรศัพท์ได้เลยครับ นี่นะครับ วิธีประกอบ เราจะมาสอนวิธีประกอบนะเรามาสอนวิธีประกอบ มีนี่ครับ นี่ปุ่มนะครับเราจะใช้ปุ่มนะครับ เราประกอบไปอย่างนี้ใส่ปุ่มลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วใส่ข้างหลังเลยครับ รุ่นนี้ไม่ใช่แบตนะครับ <laughs> เราใช้เขาเขาใช้แผงโซลาร์เซลล์แทนนะครับ เราไม่ใช่แบตรุ่นนี้ ดูนะครับ นี่ครับ แล้วนี่ครับ วิธีนี่ตัวสำคัญเลยนะ อย่างนี้ครับ มันจะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วนี่ครับ ในเคส ดู ระวังครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีคนโทรเข้านะครับ เดี๋ยวครู่จะมีคนโทรเข้านะครับคอยดูครับ นี่ครับ เสียง ดูครับ เสียงนะครับเนี่ยดูครับ กดรับได้เลยครับ ว่าไง อ่า ได้ได้ได้ อ่า แล้วก็ตัดเลยนะครับ เราไม่มีอะไรมากหรอกครับ วันนี้นี่แหละครับ บ๊ายบาย
ซักผ้าซักผ้า